รักป๋าทำไง มาเร็วมาเร็วมารักป๋าก่อนเช้าต้องรักป๋าก่อนรักกันรักกันโอ้โหรักลูกนะ ป๋าละ ทำงานให้ป๋าหน่อยได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมคะป๋าถาม ได้ไหม ได้ไปเอาเป๋าตังค์มาให้ป๋าทีนี่เป๋าตังค์นู่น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 ดูเป๋าตังค์อ่าเป๋าตังค์มาก่อนนะอ่าคาบมาคาบมาให้ถึงมือนะ อย่าให้หล่นล่ะมาเอามาเอามาเอาเป๋าตังค์มา เอามาอย่าให้หล่นเอามาให้ถึงมือตึ๊บเก่งมาก เก่งมากอีกชิ้นหนึ่งเอาตังค์ด้วยตังค์ไปซื้อของตังค์ไปซื้อของ เออเอามาตังค์มาซื้อของเก่งมาก หมาทำงานมีรางวัลใช่ไหม ใช่ไหมคะใช่นั่งลงก่อนนั่งลงสิใช่ไหมบอกป๋าก่อนใช่ไหมใช่ไม่ใช่ใช่อ่ะค่าแรงหมา ค่าแรงหมา เอางี้เอาใหม่กินอิ่มยัง กินอิ่มแล้ว สติ๊กนี่หนูชอบใช่ไหมคะใช่ไหมลูกใช่ไหมชอบ แล้วถ้าเป็นไอ้นี่ล่ะ เป็นไอ้นี่ อ่ะ อันนี้หนูเอาไหมเอาไหม เอาไหมเฮ้ยเฮ้ย เอางี้อ่ะ ถ้าป๋าจ้างกินนี่เนี่ยเราให้เนี่ยเป็นรางวัลเอาไหม เอาไหมเอาตกลงไหมตกลงแตะสัมผัสมือสัมผัสมือโอเคนะสัญญากันแล้วนะ กินอันนี้แล้วได้อันนี้ตกลงไหมตกลงอ่ะโอเค มางั้นรอก่อนรออันนี้รอก่อนต้องกินนี้ก่อนมาอ้าปากกินง่ายๆ อ้าปากกินง่ายๆใช่อ้าปากปึ๊บปึ๊บหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งหมดแล้วแล้วกินอันนี้ได้เลยนะ มามาง่ายๆเร็วง่ายๆเร็ว ปึ๊บอ่า อันนี้ต้องเป็นค่าแรงกินยาใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูกใช่ไหมบอกป๋าก่อนวันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าเลยอะ ฮะ หมาเห่าให้ป๋าฟังก่อนเร็วโอ้ยเสียงดังฟังชัด